เห็นภาพสุดท้ายเมื่อกี้ไหม ผมเอา Gemini แต่งเล่นเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ภาพจริงนะ ถ้าภาพจริงผมวิ่งป่าราบไปแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู sofirn HS ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ HS ยี่สิบสอง สองพันสามร้อย ลูเมน สองร้อยสามสิบ เมตร max max range นะครับ แล้วก็ตัวนี้ สองพันห้าร้อย ลูเมน maximum output เมตร สองร้อยหกสิบ ครับ สองร้อยสามสิบ สองร้อยหกสิบ สองพันสาม สองพันห้า HS ยี่สิบสอง มากกว่า HS ยี่สิบเอ็ด แล้วจะมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปดูในคลิปกันเรื่อยๆ เอาเริ่มด้วยการไปแจ้ง สิ่งที่เหมือนกันของทั้งตัวของทั้งสองตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นไฟฉายคาดหัวเหมือนกัน <laughs> บอกทำไมเนี่ย <laughs> HS ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง สิ่งที่เหมือนกันคือ built-in charging เอออย่างแรกเขาเป็นของ sofirn ก่อน เป็น sofirn ทั้งคู่ sofirn บางทีก็ออกเสียงถือสองดอกเสียงผุดนะครับขอโทษด้วย เป็นของ sofirn ทั้งคู่ เป็น built-in charging Type C ครับ นี่ ตรงนี้ ไม่รู้ผมอัดต่อได้หรือเปล่าเนี่ย มีเสียงมีเบอร์โทรเข้าอีกแล้ว แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Type C เหมือนกันแต่อยู่ด้านท้ายครับ นี่มาอยู่ตรงนี้ เป็น fast charge ทั้งคู่แหละ แป๊บเดียวเต็ม แต่ในกรณีที่เราไม่ค่อยรีบเท่าไหร่ เอาใช้หนึ่งแอมป์ก็พอนะครับ ไม่ต้องด่วนขนาดนั้น ไฟฉายร้อน เดี๋ยวแบตจะเสื่อมเอานะ fast charge กรณีที่เราเร่งรีบจริงๆ แล้วก็เหมือนกันอีกคือเป็น อี ดี ซี อี ดี ซี คือ Everyday Carry แน่นอนทั้งสองตัวนี้สามารถพกพาไปไหนมาไหนสะดวก เบามาก เดี๋ยวน้ำหนักเดี๋ยวผมแทรกให้ ผมยังไม่ได้วัดเลย เดี๋ยวผมแทรกให้ดูนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่เนาะ ระหว่างสองตัวนี้ พอๆกันครับเบา ถือว่าเบามากแหละ แล้วก็อย่างที่สามคือเป็น multi color อีกตัวหนึ่งเป็น multi function ตอนนี้ multi color เอออันนี้ก็ multi สรุป multi color ทั้งคู่ครับ ที่เหมือนเหมือนกันนะ แล้วก็การปรับไฟก็เป็นแบบ stepping คือแบบขั้นบันไดครับ ทั้งคู่ไม่สามารถปรับแบบ ramping ได้ คือไม่ปรับราบเรียบครับ เป็นแบบ step low medium high turbo มีสี่ step เหมือนกัน แล้วก็สองตัวนี้ไม่มีแม่เหล็กครับ ไม่มี magnet นะครับ ไม่เกาะได้แต่คุณเอาไปโมทีหลังได้อยู่แล้วแหละ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ สู้ๆ <laughs> แล้วก็ทั้งคู่ก็มี moonlight เหมือนกันเลย อ่า นี่คือสิ่งที่เหมือนกันของทั้งสองตัวนี้นะครับ เอช เอส สองหนึ่ง และ สองสอง ไปดูสิ่งที่แตกต่าง เมื่อดูความเหมือนไปแล้วของสองตัวนี้นะครับ มาดูความแตกต่างของ เอช เอส สองหนึ่ง และ เอช เอส สองสอง แล้วกัน เปิดกล้องใหม่เมื่อกี้สายเข้าครับ เริ่มใหม่ว่าจะเริ่มใหม่มันก็ไกลเกินเอางั้นเริ่มจากตรงที่แตกต่างแล้วกันครับ ความแตกต่างเนาะ ตัวนี้สามารถหมุนโคมเพื่อเปลี่ยนแสงได้เลย นี่แหละจุดเด่นของตัวนี้เลย เอช เอส สองหนึ่ง นะครับ อ่า เปิดมาที่แสงจันทร์ ไฟแสงจันทร์นะครับ ไม่ไม่ไม่เปิดแรงมาก อ่ะ ถ้าปกตินี่คือฝัด ตอนนี้เป็นสปอตไลท์ครับ แสงพุ่ง เราหมุนเลนได้แสงกว้าง หมุนอีกครั้ง พุ่งบวกกว้าง ใช้หลอดทั้งคู่ แล้วก็ step สุดท้ายคือแสงแดงครับ เปลี่ยนแสงได้เร็วมาก ทันใจฉับไว ไวเหมือนการ์ตูน และแต่ละโหมดที่เราหมุนไปเขาจะจำแสงสุดท้ายของตัวเองด้วยนะครับ อย่างถ้าตอนนี้สปอตไลท์ผมอยู่ที่สักเลเวลสอง พอหมุนไปที่ floodlight floodlight ก็ยังอยู่ที่เลเวลหนึ่งนะครับ สอง สาม สี่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้า mix อยู่ที่หนึ่ง ผมหมุนกลับไปที่ floodlight เมื่อกี้เขาจำแสงสุดท้ายนะครับ เขาก็จะจ้าป่าแตกบึ้งแบบนี้เลย แต่ละโหมดจะจำแสงสุดท้ายของตัวเองครับ แล้วก็เมื่อกี้เห็นสีแดงยัง มีแดงด้วยนะครับ ก็คือเปลี่ยนเร็วทันใจหมุนได้เลย แสงหลักตรงกลางเป็น spot แสงเหลืองด้านข้างขาวอมเหลืองคือ floodlight ใช้หลอดนี้หลอดนี้หลอดนี้แล้วก็แสงแดงจะเป็นหลอดนี้ หมุนปรับเปลี่ยนได้เลยทันใจไวมาก ตัว เอช เอส สองสอง ผมใช้แสงต่ำที่สุดแล้วกันทุกคุณผู้ชมจะได้เห็นด้วย ตอนนี้เป็นสปอตไลท์อยู่นะครับ กดที่ปุ่มโหมด เป็น floodlight แช่โหมดอีกครั้งเป็น spot บวกแฟลชใช้หลอดคู่เลย อีกครั้งก็จะวนกลับมาที่สปอตไลท์ส่วนลูกเล่นของเขาคือฟับการเปลี่ยนแสงสามารถเปลี่ยนแสงได้ครับ กดที่ปุ่มปรับแสงเนี่ยแล้วค้างไว้ปึ๊บผิดครับ การกดหมายถึงการปรับเลเวล <laughs> เอาใหม่ คลิกและแช่ แบบนี้ครับ เปลี่ยนแสงเห็นไหมคลิกและแช่ เปลี่ยนมาเป็นขาว พอใจที่ไหนก็ปล่อย คลิกและแช่อ่ะอยากได้ครึ่งๆกลางๆประมาณนี้แหละ เขาจะเอาสี่หลอดเนี่ย mix รวมกันครับนะเอาแบบพอให้เห็นได้ไหมมันก็ไม่เห็นอยู่ดีแหละอ้าวเห็นอยู่นะเห็นไหมตอนนี้ติดที่สองหลอดนี้ คลิกและแช่ก็จะเป็นการไล่ไฟเร่งหรี่สลับคู่กันระหว่างขาวกับเหลือง สลับกันแล้วก็ mix กันไปเรื่อยๆ balance ไฟของทั้งสองหลอดทั้งสี่หลอดทั้งสองคู่เนี่ย สลับกันเพื่อให้ได้แสงที่เราชอบนะครับนี่ก็เป็นลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งตัวนี้มีแสงแดงแหละที่แตกต่าง ตัวนี้ไม่มีแสงแดง แล้วก็ตัวนี้หนังญี่ปุ่น อะไรคือหนังญี่ปุ่น มีเซ็นเซอร์ครับ เปิดปุ๊บ เมื่อเราอยู่ที่แสงแดง กด เฮ้ย กี่ครั้งผมลืม สองครั้งจะเป็น lockout นะครับ ใช่ป่ะ ไม่ใช่มั้ง สองครั้งไม่ใช่ lockout ครับ <laughs> สามครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหม ไม่ใช่อีกแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวอ่านคู่มือก่อน <laughs> อ่า ขณะที่เราเปิดอยู่ ไม่จำเป็นต้องแสงแดง โอ้ ผมจำผิด ขณะที่เราเปิดอยู่นะครับ เซ็นเซอร์ทำงานแล้ว กลับไปที่แสงปกติก่อน ปรับ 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 ตอนนี้ เอาเซ็นเซอร์เปิดอยู่นี่ การปิดเซ็นเซอร์นะครับ เอามือบังไว้ สามวิ เซ็นเซอร์ปิดแล้ว อ่ะ เปิดมาครั้งใหม่ ผมอยากจะเปิดเซ็นเซอร์ทำไง ถ้าโหมดปกติคือเราต้องกดปุ่มแช่ใช่ไหม เพื่อเลือกความสว่างนี้แล้วก็ปล่อยมือออก เอาแสงที่เราต้องการเนาะ การเปิดเซ็นเซอร์คือระหว่างที่เปิดอยู่ก็คลิกสามครั้งครับ ติ๊กติ๊กติ๊ก activate แล้ว ทีนี้ลองโบกมือผ่านครับ แบบนี้ ปรับแสงครับ อืม กรณีที่เราไม่อยากใช้มือจับมือเปียกไง หรือว่ากำลังตกเบ็ดอยู่เงี้ย ตก ตกเบ็ด ตกเบ็ด ตกเบ็ดไม่ใช่คำหยาบนะครับ ตกเบ็ดเป็นกิจกรรมกลางแจ้งชนิดหนึ่ง อย่าคิดไปแนวนั้น นี่ประมาณนี้ครับ ถ้าจะปิดอินฟราเรดก็คือแช่ไว้สามวินาที ให้ไฟดับ ทีนี้อินฟราเรดก็ไม่ทำงานแล้วครับ อืม เป็นการปิดอินฟราเรดนี่แหละ ตัวนี้เป็นหนังญี่ปุ่น หนัง เอ วี มีเซ็นเซอร์ ส่วนตัวนี้หนังฝรั่งไม่เซ็นเซอร์ครับผม แล้วก็สิ่งที่แตกต่างอีกอย่างคือตัวนี้ สี่เลเวล เทอร์โบมีเทอร์โบทั้งคู่ แต่ว่าในโหมดปกติจะมีแค่สามชุด อันนี้ Moonlight Low Medium High Turbo คือเทอร์โบจะเข้ามาอยู่ในโหมดร่วมกับโหมดปกติเลยนะครับ อย่างสมมติ หนึ่ง ผมเปิดไฟหนึ่งอยู่ พอใจที่ไฟแสงหนึ่ง ไปเทอร์โบ จะกลับมาหนึ่งไม่ได้แล้วนะครับ จะจำแสงสุดท้ายคือจำเทอร์โบเลย เปิดครั้งต่อไปก็คือเทอร์โบ อย่างนี้ ทุกคนงงไหมเนี่ย จะงงตามผมหรือเปล่า ส่วนตัวนี้เทอร์โบจะแยกไปอยู่อีกคนละกลุ่มกัน อย่างเช่นเปิดมาที่ low เอาแสงอะไรดี แสงอะไรก็ได้หรอกมั้ง เหมือนกันหมดครับ ก็ปึ๊บ low medium high มีแค่สาม low medium high มีแค่สาม low medium high อย่างผมอยู่ที่ low double click ไปคือเทอร์โบ กดอีกครั้งจะกลับมาที่ low ให้นะครับ ตัวนี้ไม่กลับมานะ ตัวนี้จะไปแล้วไปรับไม่กลับมา <laughs> ไปแช่ที่เทอร์โบเลยครับ จำที่แสงเทอร์โบเลย ตัวนี้จะไม่จำแสงเทอร์โบ กรณีอยากเปิดข้างหน้าให้เป็นเทอร์โบเลยทำไง double click ครับ ก็จะได้เทอร์โบ เปิดมาในโหมดปกติก็จะเป็น low เมื่อกี้ที่เราก่อนจะปิดไป อันนี้เทอร์โบมาข้างหน้าก็คือเทอร์โบเลย นี่คือความแตกต่างของทั้งสองรุ่นนี้ครับ ผมเดินไปที่ป่า ป่า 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 ป่าเต็งรังครับ ป่าเต็งรังเก่า เพราะว่าถ้ามันเป็นเต็งรังใหม่ มดแดงจะกัดตูดเราได้ อย่าไปเต็งรังนะครับ เต็งภาษาอีสานแปลว่านั่งทับครับ เต็ง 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 ส่วนตะเองนั้นเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ตะเอง ตะเอง เอาแอปนี้เปิด มาแล้วครับ <coughs> ภาพแรก sofirn HS ยี่สิบเอ็ม ที่ป่าเต็งรัง อันนี้จะเป็นสปอตไลท์นะครับ อุ้ยตุยนี่แหละภาพนี้เลยพวก เอาไปแต่ง แต่ง แต่งให้ตัวเองหลอนแล้วก็จะวิ่งเอง <laughs> ลบก่อนดีกว่า อ่า อ่ะ ลบแล้ว เอ้า ทำไมไม่ ลบสิ เออ นี่แหละ กลับมาที่ภาพแรกเหมือนเดิมครับ sofirn HS ยี่สิบเอ็ม ผมพูด สองหนึ่ง สองสอง เลยได้ไหม ไม่พูดชื่อเต็มแล้วนะ สองหนึ่ง spot สองหนึ่ง flash สองหนึ่ง spot บวก flash สองสอง spot อย่างเดียว สองสอง flash โทษทีแสงไปโดนนิ้วก้อยผมมันเลยสะท้อนกลับมานะครับ ไฟนี้ เอช เอส สองสอง ไม่มีแสงแดงนะ แต่พอดีมันไปชนมือนิ้วมือผม เลยสะท้อนกลับมา แล้วก็ spot บวก flash ครับ เทียบกันดูด้านซ้ายเป็น เอช เอส สองหนึ่ง ด้านขวาเป็น เอช เอส สองสอง ด้านซ้ายเป็นตัวนี้นะครับ ตัวที่หมุน ตัวที่หมุนสวิตช์ไฟได้เร็วๆเนี่ย หมุนเหมือนกล้อง ดี เอส แอล อาร์ เนี่ย แล้วก็ตัวนี้เป็นด้านขวา ตัวที่สามารถ mix แสงได้ ผมจะวางยังไงดี อ่ะ ด้านซ้ายเป็นไงบ้างครับ spot ด้านบน สองหนึ่ง ภาพล่างซ้ายคือ สอง เอช เอส สองหนึ่ง แต่เป็นฝัด ด้านขวา สองสอง ฝัด แล้วก็ล่าง ด้านบน spot ดิ ด้านล่างฝัด อ่ะ แล้วก็รูปถัดไปครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านบนจะเป็นคู่บนจะเป็น spot เทียบกัน คู่กลางจะเป็นฝัดเทียบกัน แล้วก็คู่ล่างก็จะเป็น spot บวกฝัดเทียบกัน เปิดสุดทุกโหมด ตามนั้นนะครับ ถ้าดูไม่ทันก็พอดูนะครับ ผมไปต่อแล้วนะ น่าจะไปสิบนาทีแล้วมั้งผมเนี่ย นี่ในมุมหน้าตรงนะครับ First พี เอส นะ Front Person Shooter หน้าตรง รูปแบบของหน้าตรง สองหนึ่ง spot สองหนึ่ง flash สองหนึ่ง spot บวก flash สองสอง spot สองสอง flash สองสอง spot บวก flash เทียบกันดูครับ คู่บนคือ spot คู่ล่างคือฝัด ไฟพุ่งกับไฟกว้าง เทียบกันของทั้งสองตัวนี้ครับพี่กับน้อง ไม่รู้ตัวไหนนอกตัวไหนพี่แหละ ตอนนี้ทุกคนมองบวกเหมือนกับผมไหม มันมีบวกควยด้านซ้าย <laughs> ใหญ่ทุกคนมองบวกนะครับ <laughs> แล้วก็สามรูปนี้คู่บนคือ spot ครับ แสงพุ่ง คู่กลางเทียบ floodlight แสงกว้าง แล้วก็คู่ล่างเทียบ spot บวกฝัด พร้อมกันเปิดสุดครับ ทีนี้มีหกบวกเลยทุกคน <laughs> เท่าบวกกันก็เป็นสิบสองบวกจริงไหมไปมั่วแล้วไปอีกทุ่งหนึ่งครับอีกฟากหมู่บ้านอีกฟากหนึ่งเนาะ สองหนึ่งพุ่งสองหนึ่งกว้างสองหนึ่งพุ่งบวกกว้างสองสองพุ่งสองสองกว้างสองสองพุ่งบวกกว้างเทียบกันด้านบนคู่บนคือแสงพุ่ง คู่ล่างคือแสงกว้าง สองหนึ่งคือด้านซ้ายสองสองคือด้านขวานะจ๊ะ ตามนั้นเลยครับผมเป็นหวัดผมไปเล่นน้ำฝนฝนมันตกแล้วผมก็เล่นไฟไป อ่าคู่บนเป็นสปอตแสงพุ่งเทียบกันคู่กลางเป็นฝัดแสงแสงกว้างเทียบกันแล้วก็คู่ล่างเป็น เปิดทั้งสองหลอดเทียบกัน ของทั้งสองตัว ยิ่งพูดยิ่งงงนะผมเนี่ย แล้วก็หน้าตรงครับ First Person Shooter อีกแล้ว เอช เอส สองหนึ่ง เอช เอส สองหนึ่ง Spot เอช เอส สองหนึ่ง Flash เอช เอส สองหนึ่ง Spot บวก Flash เอช เอส สองหนึ่ง แสงแดง เอช เอส สองสอง พุ่ง เอช เอส สองสอง กว้าง สองสอง พุ่งบวกกว้าง เทียบกันคู่บนคือแสงพุ่งเทียบกัน คู่ล่างคือแสงกว้างเทียบกันนะครับทุกคน คู่บนพุ่งคู่กลางกว้างคู่ล่างพุ่งบวกกว้างเทียบกัน สองหนึ่งซ้ายสองสองขวาตามนั้นครับผม แล้วก็ในบ้านในบ้านทุกคนคงไม่เคยดูหรอก ทุกคนดูบ่อยแล้ว ต้นยางเหมือนเดิมอ่ะสลับเร็วๆเลยแล้วกันไม่ได้จับเทียบให้นะครับ สองหนึ่งสองสอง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 ไม่ออกความเห็นทุกคนดูเอาสองหนึ่งสองสอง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  ข้องัวสวัสดีจ้างัวสองหนึ่งสองสอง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  อ่ะผ่านผ่านไปเลยแล้วกันอ่ะไปทุ่งนาครับไปมุมที่ไม่ค่อยมาเล่นเท่าไหร่ต้นมะขามไม่ได้มาเล่นนานแล้ว ว่าจะมาใส่เบ็ดซะหน่อย หาเหยื่อไม่เป็น <laughs> คุบเขียนไม่เป็นครับต้นมะขามระยะหกสิบหรือแปดสิบผมก็จะจำไม่ค่อยได้แล้ว เฮดสองหนึ่งครับสองสองสองหนึ่งสองสอง ส่องไปที่ป่ายูคาไกลเติบนั่นนั่นเจ็ดสิบหรือแปดสิบเมตรนี่แหละไม่ใช่ป่ายูคาต้นกอไผ่ที่ตาเพชรเอารถ ตุกๆมาจอดทิ้งไว้ทุ่งนา นี่สองหนึ่งสองสองแล้วก็เทียบแสงกันดูครับ ด้านซ้าย เอช เอส สองหนึ่งด้านขวา เอช เอส สองสอง ในส่วนนี้ผมจะรีวิวของแสงพุ่งทั้งหมดแล้วครับมาทุ่งนาแล้วนะทุ่งนากว้างแล้ว แสง floodlight แสงกว้างจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วจะมาโฟกัสกันที่แสงพุ่งกันเลยเอาพุ่งๆมาเทียบกัน ต้นมะขามเป็นไงบ้าง ต้นไผ่สามต้นนั้นเป็นไงบ้าง ทุกคนวิเคราะห์กันเองผมไม่ออกความเห็นครับ ผ่านไปแล้วก็ผ่านมาโอ้ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เอช เอส สองหนึ่ง สองไปที่ต้นสะเดาสะเดาหวานหวานขมปิดเลย สองสอง สองหนึ่งสองสองต้นสะเดาคือเก่า อ่ะเทียบกันดูครับ ด้านซ้าย สองหนึ่ง ด้านขวา สองสอง แสงเป็นไงกันบ้าง ผมว่าตัวที่พุ่งกว่าคือ ไม่ออกความเห็นแล้วกันครับ เห็นอยู่ เห็นเห็นกันอยู่ แล้วก็ เอช เอส สองหนึ่ง ครับ เอช เอส สองสอง เอช เอส สองหนึ่ง เอช เอส สองสอง อันนี้จะเข้าบ้านแล้วนะครับทุกคน อืม อันนี้ขาทางเข้าบ้านแล้วครับ เอช เอส สองหนึ่ง และ สองสอง ถ้าสปอตเล็กลงในในกระแสที่เท่ากัน แน่นอนว่าตัวที่สปอตเล็กลง จะพุ่งไกลกว่า วัตถุจะชัดกว่า เนาะสรุปให้ตามนั้นแล้วกัน หมดแล้วครับ อาจจะไม่ให้ดูวิดีโอเลยบอก ไปดูวิดีโอเทียบแสงครับ ที่ผมบอกว่าทั้งหมดมีสี่เลเวลเหมือนกัน แต่ว่า <coughs> driver มันจะแยกกันอยู่ ไปบริเวณข้างบ้านนะครับ ผม record อยู่หรือเปล่านะ เอ้ยอย่าบอกว่าไม่ได้ record เดี๋ยวผมงงอยู่นะครับ ใครเรียกผม อ่ะผมงงอยู่ครับ ตอนนี้ผมใช้หลอดไหนอยู่ มันสองสองอันเนาะ ด้านซ้ายเป็น เอช เอส สองหนึ่ง ด้านขวา เอช เอส สองสอง เริ่มที่ moonlight ก่อนครับ กดแช่นะครับ ทั้งคู่เลยกดแช่จะได้ moonlight ครับ ไฟต่ำสุดเลย ประมาณนี้ครับเทียบแสงสปอตไลท์ กดแช่เข้าไปอีก ก็จะได้เลเวลหนึ่งครับ low เทียบแสง low low ผมว่าพอแล้วบางที <laughs> ใช้ในบ้านแสง low พอเลยนะ อึ๊บ medium ครับ กดแช่แล้วปล่อย ตอนนี้เป็นแสงของสปอตไลท์นะครับ ให้เทียบแสงกันดู High ครับ เหมือน เอช เอส สองหนึ่ง จะสปอตโตกว่าเนาะ แต่ที่คมกว่าคือ เอช เอส สองสอง นะ ผมแอบมาเฉลยแล้ว แล้วก็เทอร์โบครับ double click double click ทั้งคู่แล้วด้านซ้าย เอช เอส สองหนึ่ง สองพันสามร้อย ลูเมน ด้านขวา สองพันห้าร้อย ลูเมนครับ อ่า ไปที่โหมดที่สองครับ ตัว เอช เอส สองหนึ่ง จะใช้การหมุน ตัว เอช เอส สองสอง จะใช้การกดแช่ที่ปุ่มโหมดครับ นี่จะเป็นแสงฝัดครับ แสงกว้าง ด้านซ้าย เอช เอส สองหนึ่ง ไม่สามารถ mix แสงได้นะครับ แสงกว้างจะเป็น ห้าพัน เค เลย ส่วนด้านขวา เอช เอส สองสอง สามารถ mix แสงได้ อ่า ทีนี้เปลี่ยนโหมดเป็น spot บวก spot บวก floodlight ครับ เปิดสุดทั้งคู่ ก็ประมาณนี้ครับ ทั้งพุ่งทั้งกว้าง ทั้งกว้าง ทั้งพุ่งทั้งกว้างเปิดพร้อมกันเลย แป๊บหนึ่งให้ผมงงหน่อย ผมจะทำอะไร ผมจะเปิดแสงแดงหรือเปล่า แต่ไปไปกด logout ซะงั้น เอาใหม่ครับ เริ่มใหม่ได้ป่ะ อ่า เปิดแสงแดงมาแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็มีสี่ระดับเหมือนกันครับ มีแสงแดง ตามนี้แล้วก็ผมจะปรับ เอช เอส สองสอง ปรับสีของแสงนะครับ ผมนึกก่อนเอียงหัวคิดก่อน เออ มันปรับแสงไง ผมลืม แป๊บนะครับ อย่างแรกคุณต้องปรับโหมดไว้เป็น floodlight ก่อน ปรับไป floodlight สี่กดที่โหมดครับ กดแล้วแช่ โอเค เป็น floodlight แล้ว ทีนี้การจะปรับสีแสงของ floodlight ให้ได้สีอื่นๆ ตั้งแต่สีเหลืองจนถึงสีขาวนะครับ ก็คือกด กดที่ปรับแสงหนึ่งครั้งแล้วก็กดแช่ไปครับ คลิกแล้วโฮ คลิกแล้วโฮ นี่ครับ สามารถเปลี่ยนสีได้จากเหลืองไปขาวจากขาวไปเหลือง จากเหลืองมาขาวจั๊วได้เลย multifunction และ multicolor ทั้งสองตัวครับ sofirn HS ยี่สิบเอ็ด และ HS ยี่สิบสอง ก็เลือกได้ตามใจชอบนะครับ กดที่ตะกร้าได้เลย ผมปักตะกร้าไว้ให้แล้ว สั่งส่งจากชลบุรีเร็วมากครับโซนอีสานก็วันวันถัดไปก็น่าจะถึงแล้วแหละ แต่ถ้าภาคเหนือหรือภาคใต้ก็ สอง วันครับ สินค้าส่งจากไทยกดที่ตะกร้าได้เลย ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ